ท่านผู้ชมคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูรายงานล่าสุดนะคะ รายงานล่าสุดมาแล้วค่ะทักษิณชินวัตรท่านผู้ชมคะเอานิ้วโป้งคว่ำค่ะกดนิ้วโป้งคว่ำค่ะทักษิณชินวัตรมาแล้วค่ะกดสติ๊กเกอร์ใน live chat ของเราคว่ำนิ้วโป้งลงมาค่ะมีนิ้วโป้งคว่ำนะคะ
อืม
หรือเขียนเฮี้ยก็ได้ง่ายๆเลย ทักษิณชินวัตรนะคะ ทวิตข้อความบอกว่าวันนี้ฮุนเซนได้บัญชาการการยิงเข้ามาในเขตไทยแต่เช้าโดยเป็นฝ่ายยิงก่อนหลังจากที่วางกับดักระเบิดตามแนวชายแดนซึ่งถือว่าได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและจริยธรรมของการอยู่ร่วมกันฉันเพื่อนบ้านที่ดีจนมีทหารไทยได้รับบาดเจ็บขาขาด2คนรวมถึงประชาชนได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง นายทักษิณระบุว่าไทยเราได้ใช้ความอดทนอดกลั้นเดินตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและการทำหน้าที่เพื่อนบ้านที่ดีครบถ้วนแล้ว ต่อไปนี้ทหารไทยสามารถตอบโต้ตามแผนยุทธการและกระทรวงการต่างประเทศสามารถกำหนดมาตรการต่างๆได้ด้วยความชอบธรรม
ไม่ต้องบอกเขาหรอกทหารเขาจัดการเรียบร้อยแล้วไม่ต้องบอกต่อไปนี้ทหารไทยสามารถออกติดว่าจะสั่งอะว่าทำได้แล้วนะอืม
ได้ เสือก ไม่ต้องมาสั่งนะ คือแกให้แกกับลูกแกออกไปก่อนเถอะ เพราะแกกับลูกแกไหมอ่ะ